กลับบ้าน
เฮ้ย ว่าเอเพโชจะตกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
บ้าน
เอสเปรสโซ่ปีนต้นไม้เป็นไหมเนี่ยฮะเอสเปรสโซ่ทำไมเราท่าทางเหมือนกับว่า จะรอดไม่รอดเลยฮะ
บ้านไหม ไปกลับบ้าน บ๊ายบายเชง
บ๊ายบายแต่เชงจะอยู่กับออตูออตูนะ เอสเปรสโซ่ไม่ลงเหรอ เอสเปรสโซ่ลงไหม ไม่ลงก็บายบายไปก่อนนะ <laughs> จะไปไหนต่ออีก ยังจะไม่ลงอีก โอ้ โอ้ นี่ เอสเปรสโซ่ก็ช่างกล้ากระโดดจากตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เดี๋ยวหล่นลงมานะ บ๊ายบาย อยู่นะ เอสเปรสโซ่เธอจะกระโดดลงมาไหมเนี่ย ลงมาไม่ได้ละตัวติด พี่ท่านจะทำไงต่อฮะ โอ้ยเอ้ย เอ้ย ลีลาจริงๆเอสเปรสโซ่เธอนี่ มันใจจังเลย ได้ แฟนภาพแมวหล่อหน่อย สวัสดีแมวหล่อ วันนี้แมวหล่อทำอะไรบ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ไปวันๆกินแล้วก็นอนแล้วก็เดินเที่ยวแล้วก็นอน ไปแล้ว bye bye ก่อนแล้วไอพี่โช bye bye <laughs> bye bye